AI สำหรับภาครัฐเนื่องจากเป็น หน่วยงานขนาดใหญ่ นะครับแน่นอนการเปลี่ยนแปลงต่างๆมันก็ <coughs> ไม่ได้รวดเร็วมากนัก นะครับไหนจะต้องรอนโยบายต่างๆนะครับก็ต้องใช้เวลาสักเล็กน้อยนะครับไม่ได้ผิดแผกแตกต่างแต่อย่างใดครับเราก็เป็นแบบนี้มาตลอดนะครับนะแต่พอถึงเวลาเราก็ทำได้นะครับอันนี้ก็เป็นสิ่งที่ดีงามของภาครัฐเราเองโอเคเดี๋ยวผมรีวิวทฤษฎีสักเล็กน้อยแล้วเดี๋ยวเราเข้าไป action กันเลยดีกว่าวันนี้นะครับเอ่อหน้าที่ของภาครัฐเรามีอะไรบ้างอ่าองรีฟาโยนะครับบอกว่ามี พี โอ แอล ซี นะ Planning Organizing Leading Controlling อ่าภาครัฐเราเนี่ยมีหน้าที่วางแผนแล้วก็ Organizing จากองค์คาพยพนะภาษาราชการเรานะโครงสร้างองค์กรสรรพกำลังต่างๆเนี่ยเขาเรียก Organizing Leading ครับมีเรื่องของภาวะผู้นำการนำ นะครับการขับเคลื่อนให้เป็นไปตาม ที่เราวางแผนไว้นะครับแล้วก็ controlling ก็คือการ กำกับติดตามประเมินผลอันนี้หน้าที่ภาครัฐโดยรวมนะครับหลังจากนั้นก็มีโมเดลอื่นๆนะครับมี POSDCORB นะครับมี New Public Management นะ เอ็น พี เอ็ม นะครับตอนนี้ เอ็น พี เอ็ม ก็เป็นแนวคิดหลักในการบริหารงานภาครัฐ New Public Management เนี่ย เพิ่มเติมในเรื่องของ การให้ประชาชนเป็นศูนย์กลาง นะครับเน้นเรื่องธรรมาภิบาลเน้นการมีส่วนร่วม นะครับเราเลยมีนโยบายเรื่องของ พี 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 นะ Public Private Partnership เป็นต้นนะครับการกระจายอำนาจให้องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นเป็นต้น S ก็มี strategy structure โครงสร้างนะครับ system ระบบ share value ค่านิยมร่วม skill staff style ที่ผมพูดมาทั้งหมดเนี่ยเพราะอะไรครับเพราะเราจะเอา AI ไป matching หรือไปใช้ ในการเขียนวิเคราะห์ประเมินไอ้ตัวโมเดลต่างๆพวกนี้ครับเนื้องาน ในภาครัฐเราเองเนี่ย แบ่งออกเป็นงานนะครับก็แบ่ง AI สำหรับการเขียนการเขียนทุกประเภทครับเขียนหนังสือราชการงานเขียน โครงการเขียนต่างๆสารพัดเขียนครับต้องบอกเลยว่า ควรจะต้องใช้ AI นะครับเดี๋ยวเราจะสาธิตให้ดูนะครับว่าทำไมถึงไม่ควรเขียนเอง ไม่ควรจะไม่ใช้ AI นะครับนะถ้าใครได้ลองแล้วก็จะรู้ว่าตายแล้ว ฉันยังทำไมฉันต้องนั่งเขียนอยู่เองอีกทั้งความเร็วแล้วก็คุณภาพ นะครับนะวันนี้ผมไม่ได้มาโปร AI นะอันไหนที่เขาทำได้เราก็ เราก็ใช้งานอันไหนที่ไม่ดีเราก็คอมเมนต์ นะครับแล้วก็เราก็พยายามปรับการใช้ ในเมื่อเรามีเครื่องคิดเลขอยู่ตรงหน้าครับถามว่าทำไมเรายังต้องบวกลบคูณหาร นะยกกำลังสองต่อ square root ด้วยตัวเองเอ่อ AI แบ่งเป็นสามส่วนนะครับสำหรับการทำงานฝั่งซ้ายมือนะครับก็อยากให้ลองเล่นทั้งหมดถ้าชอบ สองสาม ตัวก็ว่าไปนะครับแต่ลองลองเล่นดูมี ChatGPT Claude Gemini AI Studio NotebookLM นะ Copilot DeepSeek Grok Perplexity Felo นะครับ Manus Kimi Meta สิบห้า ตัวเนี่ยครับมันเป็นของค่ายใหญ่ๆนะลองเล่นดูนะครับมันก็มีโดยรวมครับฝั่งซ้ายมือเนี่ย สรรพคุณเนี่ยมันเหมือนกันประมาณ เจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ นะทดแทนกันได้ครับ เนี่ยทั้งหมดนะครับ ChatGPT Claude Gemini พวกนี้แต่อีกมีประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ไม่เหมือนกัน เช่นถ้าต้องการไอเดียดีๆ ก็อาจจะไป ChatGPT หรือว่า Claude ถ้าต้องการใส่ไฟล์เยอะๆ ไปตัวไหนครับ แนบไฟล์ใหญ่ๆ Notebook แอล เอ็ม แนบได้ สองร้อย เมกะไบต์ แนบได้ทีละ ห้าสิบ ไฟล์ ถ้าต้องการวาดภาพทำวิดีโอไปตัวไหนครับ Gemini ถูกไหมอ่า Gemini ก็มี Nano Banana Pro นะมี Gemini สาม Pro อ่าแถวกลางครับเป็น เอ ไอ ฝั่งวิชาการนะครับ เนื่องจากพวกเราเนี่ยต้องทำตำแหน่งบ้างทำวิจัยบ้างนะเยอะเหมือนกัน เพราะฉะนั้นฝั่งซ้ายมือนะครับ เอ ไอ ฝั่งความคิดสร้างสรรค์เนี่ยข้อดีคือความคิดสร้างสรรค์ดี ข้อจำกัดคืออย่าไปขออ้างอิงจากเขา อย่าไปขออ้างอิงจากเขาเขาให้ได้ครับ แต่มันเฟกอ่าร้อยละแปดสิบมันเฟกถ้าต้องการอ้างอิงแบบไม่หลอน ให้มา เอ ไอ ฝั่งวิชาการโอเคไหมใครอยากรู้ตัวไหนเป็นพิเศษอ่าบอกได้นะครับ อีกด้านหนึ่งนะครับ ด้านอื่นๆนะผมแบ่งเป็นด้านอื่นๆนะครับ มีพวก Canva Canva นี่ยังต้องใช้นะครับนะเป็น super app อีกตัวหนึ่งที่ต้องใช้นะนะเพราะเป็นเป็นแอปที่ดีงามนะครับนะเขามีธุรกิจที่ดีนะครับ แล้วก็ทำเพื่อสังคมเยอะ แล้วก็มีการพัฒนามาเรื่อยๆ Opal นะครับอ่าหลายๆท่านพูดถึงนะ ก็เป็น Product ของ Google มี Make มี เอ็น แปด เอ็น นะครับ นี่เป็นสาย Automation มีวิเคราะห์ Stat ครับ Jamovi อ่าแล้วก็อื่นๆนะทำภาพทำวิดีโอ ตรงนี้ครับหน้าจอเนี้ยถ้าพวกเราเล่นทั้งหมดนะครับอ่าหรือบางส่วนก็ตามเราก็จะอยู่แนวหน้าของประเทศไทยแล้วแหละ แต่ว่างๆผมแนะนำเพราะมันเล่นฟรีอยู่แล้วนะครับมันใช้งานได้ฟรีอยู่แล้ว โอเคครับ เดี๋ยวเรามาลองเริ่มตั้งแต่งานเขียนการเขียนนะครับ เดี๋ยวผมจะแนะนำเทคนิค เอาละทุกท่านจำหน้านี้ไว้นะครับ context นะครับ บริบท example นะครับ ถ้าเรามีตัวอย่างแนบไปเลยครับนะแนบตัวอย่างลงไปได้เลยนะครับ โอเคไหมราชการเราเนี่ยมีแบบฟอร์มเยอะ สามารถแนบแบบฟอร์มนะครับนะได้ แต่เป็นตัวอย่างการเขียน หรือแบบฟอร์มก็ได้นะครับโอเคนะครับ role บทบาท role นะครับ ให้เขามีบทบาทเป็นอะไรนะเป็นกูรู เป็นผู้เชี่ยวชาญด้านอะไรก็บอกไป Act as ใส่ชื่อคนไปได้เลยครับ ใส่ชื่อคนไปได้เลยนะครับอ่านะครับ เราก็สามารถใช้มันสมองของคนคนนั้นได้นะครับ โอเค ส่วนโมเดลนะครับ ให้เขาตอบในกรอบอะไรนะครับ เช่นเราบอกว่าใช้ SWOT ในการวางแผนนะครับอ่าได้นะครับ ให้ใช้ สี่ พี ในการวิเคราะห์ โอเคครับ อันนี้ก็คือโดยหลักก็เป็นการใช้ prompt นะครับการใช้ prompt นะครับ โอ้ง่ายไหมง่ายนะครับตัวนี้ไม่ว่าเราจะใช้ prompt ในเรื่องอะไรก็ตามการเขียนต่างๆ ก็จำสูตรนี้ไว้นะครับ โอเคครับ เดี๋ยวเรามาลองเขียนกันก่อนเลยดีกว่า เทคนิคการเขียนนะครับ โอ้นี่เป็นที่น่าเสียดายนะครับ เราก็ใช้กันอุตลุดนะ แต่จริงๆมันมีเทคนิคที่ช่วยได้เยอะมากเลยนะครับ เทคนิคในการ ใช้งาน นะครับ เอ ไอ นะอ่ะผมเปิด Claude ขึ้นมา การเขียนเนี่ยเขาเรียกว่าเขียนแบบ mark จุด mark จุดก็คือเขียนเป็น dot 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 ลงมานะครับ สมมุติผมบอกว่า ให้เขียน หนังสือราชการ อ่าให้เขียนหนังสือราชการก็ต้อง บอกว่าหนังสือราชการนะครับ อย่าบอกว่าให้เขียนอย่างเดียว ให้เขียนหนังสืออย่างเดียวก็ไม่ได้ เพราะเขารู้แบบฟอร์มราชการ ให้เขียนหนังสือราชการโดยมีข้อมูลคือ อ่าซึ่งตรงนี้เนี่ยจะมีหรือไม่มีก็ได้โอเคไหมครับ เป็นที่ละไว้ นะครับนี่ แล้วเราก็ขึ้นบรรทัดใหม่ เวลาขึ้นบรรทัดใหม่ให้กด Shift ด้วยนะครับ Shift Enter นี่ให้เขียนหนังสือราชการ สมมุติผมบอกว่าอธิการบดี มหาวิทยาลัย อ่าขออนุญาตไม่เอ่ยนามดีกว่านะมหาลัย X X X แต่ถ้าเราใส่ชื่อ มหาลัยไปเนี่ยเขาจะหาตำแหน่งให้เราเรียบร้อยเลย นะครับ เชิญ นี่ อ่าดรสุขยืนเทพทองนะครับ คือผมเองเนาะนี่บรรยาย เรื่อง เอ ไอ กับการศึกษา อ่า วันที่ สิบห้า มกราคม สองห้าหกเก้า เวลา เก้าจุดศูนย์ศูนย์ ถึง สิบหก จุด นี่ นออ่า ณ ห้องประชุมใหญ่ อ่าสมมุติขึ้นมาแบบนี้นะครับ โอเคไหมครับขอบคุณครับ โอเค อ่า นะครับ เวลาเขียนให้เขียนแบบ mark จุด คือเป็น dot หรือว่าเป็นขีดก็ได้นะครับ นะลักษณะเช่นเราบอกให้เขียนที่มาความสำคัญของโครงการ มีประกอบด้วยอะไรบ้างประกอบด้วยให้สอดคล้องยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีให้อะไรก็ว่าไป นะครับ เป็นแบบนี้อย่าแล้วก็อย่าเขียนยาวเป็นปื้ดเดียวกันนะ นะสมมติเนี่ยต่อกันหมดนะไม่เป็น dot เนี่ย เวลาปรับแก้มันจะปรับแก้ยากนะครับ มันไม่รู้ว่าผิดพลาดตรงไหน ให้มาเป็น dot dot แบบนี้ โอเคไหมนี่เป็นเคล็ดลับเลยเนาะ อ่านะครับ โอเค ก็สั่งไปครับ นี่เป็นแบบนี้ เขาก็จะเขียนมาให้เรา จริงๆตัวโมเดลที่ดีนะก็คือ Claude สามจุดเจ็ด นะครับ Claude สามจุดเจ็ด นะแต่ตอนนี้เนี่ยมันตัดออกไปแล้วนะก็มีตัวอื่นมาแทน นะครับเห็นไหม อ่าเรื่องขอเชิญบรรยายเรียนดรชูทองสิ่งที่ส่งมาด้วย นะครับด้วยมหาลัย เอ็กซ์ เอ็กซ์ มีความจะจัดบรรยายปุ๊บปุ๊บปุ๊บอ่าในการนี้มหาลัยจึงขอเรียนเชิญท่าน เอ่อถ้าภาษาเนี่ยจริงๆถ้าภาษา Claude สามจุดเจ็ด เนี่ยภาษาเขาค่อนข้างดีมากแต่เราไม่ต้องกังวลครับเราสามารถแนบตัวอย่างของเราที่เคยมี เขาจะเขียนตามตัวอย่างของเราอ่าเดี๋ยวผมสาธิตให้ดูอีกทีหนึ่ง นะครับเพราะฉะนั้นเราก็สามารถที่จะสั่ง โดยหลักๆเขาเขียนเป็น dot ๆแบบนี้ เขียนไหมครับเราก็อาจจะก๊อปตัวนี้ นะไปปรับ นะครับได้นะครับหรือถ้าแนบตัวอย่างได้ก็จะยิ่งดี นะครับอันนี้ก็คือตัวอย่างการเขียนผมให้ตัวอย่างการเขียนไปเยอะเลยทีเดียวนะครับไปดูในพร้อมตอบกับหนังสือราชการเช่นเดียวกันครับ ให้เราแนบไฟล์ นะครับนี่เลยโอ้ง่ายมากเลย นะแนบไฟล์ อ่าโอเคเราแนบไฟล์นะครับ แล้วก็แบบนี้เลยครับนี่ อ่าคัดลอกนะครับปึ๊บอ่าขึ้น New Chat ถ้าแนบไฟล์ก็บอกว่าจากไฟล์ที่แนบให้เขียนหนังสือราชการตอบกลับว่า อ่าเดี๋ยวผมลองไปหาหนังสือราชการมานะโอเคอ่าหนังสือนี้นะครับมหาลัยแห่งหนึ่งเชิญผมไปเป็น อ่าไปเป็นผู้ส่งในการวิพากษ์หลักสูตรนะครับก็เชิญมาวันเวลาดังกล่าวเราก็แนบไปแล้วเราก็ตอบเช่นเราบอกว่าไปไม่ได้ นะติดภารกิจ นะครับหรือยินดีก็ ตอบไปได้เลยนะครับนะก็เขียนง่ายๆแบบนี้อ่า โอเคผมก็แนบไฟล์นี้ลงไป นะครับขออนุญาตแนบไฟล์ นะครับหนังสือราชการทั้งหมดเลยนะนะเรา set up ไว้ให้ดี นี่ จากไฟล์ที่แนบนะครับนี่ผมแนบไฟล์หนังสือตะกี้นะครับให้เขียนหนังสือราชการตอบกลับว่าอ่าไปไหมถ้าไปก็ ตกลงโอเคยินดีได้หมด เสร็จเรียบร้อยแค่นี้ครับ เอ่อ นะครับ ลองดูภาษาถ้ามัน นี่ที่อวนะรู้จักเรียบร้อยเลย เรื่องตอบรับเป็นการว่าหลักสูตรนะครับนี่ เห็นไหมอ้างหนังสือถูกต้องทุกอย่าง นะลงวันที่ถูกต้องทุกอย่างนะครับ อ่าโอ้สวยงามมาก นะครับ โอเคเราก็ก๊อปไปใช้ได้อย่างน้อยเนี่ยพอมันมีต้นทางแบบเนี้ย มันจะทำงานได้ง่าย นะอย่างหนังสือพวกเนี้ย เราร่างเองก็ไม่นานนะผมว่าอาจจะใช้เวลาสักสิบห้านาทีนะให้น้องๆเจ้าหน้าที่ นะครับแต่ให้ เอ ไอ ทำอะนาทีเดียวเสร็จ เออมันเร็วขึ้นเป็นสิบเท่าอ่ะ แล้วแต่ละงานแต่ละจ็อบแบบนี้ครับเร็วเป็นสิบเท่าร้อยเท่าสิบเท่าร้อยเท่าอ่ะ งานเราจะเสร็จนะครับเยอะมากแล้วสังเกตข้อความพวกนี้ผมไม่เคยเจอว่าเขาผิดเนาะ เขาทำได้ถูกนะครับทำได้ดีตลอดเลย โอเคครับอ่าอันนี้เป็นตัวอย่างของหนังสือราชการเอ่อทีนี้เนี่ยผมแนะนำว่า ของเราเนี่ยถ้าเรามีรูปแบบการเขียนอยู่แล้วเนี่ย ให้เราแนบแบบฟอร์มไปดีกว่าอ่าเดี๋ยวผมทำให้ดูนะเรื่องงานเขียนเนี่ยสำคัญกับทางด้านภาครัฐเราลองพิมพ์ดูนะครับสมมุติผมบอกว่า นายสมชาย ยืมเงินนางสมศรีอ่านางสาวสมศรีเป็นเงินหนึ่งล้านบาทผ่อนจ่าย ทุกเดือน เป็นเวลาสามปี ดอกเบี้ย ร้อยละห้า ต่อปีโอเค อ่ะผมบอกว่าจากข้อมูลด้านบนสัญญาจะซื้อจะขายอ่าเห็นไหมผมบอกว่านายสมชายยืมเงินนางสาวสมศรีเป็นเงินหนึ่งล้านบาทผ่อนจ่ายทุกเดือนเป็นเวลาสามปีดอกเบี้ยร้อยละห้าต่อปีจากข้อมูลด้านบนให้จัดทำเป็นสัญญาจะซื้อจะขายนะครับ อ่าเรามาดูผลลัพธ์กัน แน่นอนเขาก็เขียนให้ได้ นะเขาก็ทำให้ได้ แต่แบบฟอร์มแล้วก็ภาษาเนี่ยมันก็จะตามที่เขาเรียนรู้มานะครับ มันอาจจะใช่หรือไม่ใช่ตามที่เราต้องการก็ได้ นี่เขาก็คำนวณให้เรียบร้อยนะครับอ่ามีสัญญามีอยู่กี่ข้อฮะ ห้าข้อหกข้อละเจ็ดข้อ โอเคไหมครับ จริงๆเนี่ยมันก็ไม่ได้ผิดอะไรนะ นะเพียงแต่มันอาจจะไม่ใช่ตามแบบฟอร์มของหน่วยงานของเรา โอเค แล้วถ้าเกิดว่าผมมีแบบฟอร์มล่ะ ผมใช้ prompt เดียวเดิมเลยครับ นี่ผมก๊อปไปก่อนนะ ผมลองเอาแบบฟอร์มของ สำนักงานอัยการสูงสุด อ่าเดี๋ยวลองเปิดให้ดูนะ นะครับ เพราะฉะนั้นเรื่องการเขียนเรื่องแบบฟอร์มจะไม่ใช่เป็นปัญหาอีกต่อไป นะครับ นี่ นะแบบฟอร์มนี่สัญญาฉบับนี้ทำขึ้นระหว่างนะสัญญากู้เงินนะ เช่นกันครับแบบฟอร์มอะไรก็ตามครับนะใช้ได้หมดนะครับนี่มีอยู่สี่ข้อข้อหนึ่งผู้กู้ได้กู้มาข้อสองข้อสามข้อสี่อ่าคู่สัญญามีสี่ข้อนะแล้วก็ตอนท้ายเพื่อเป็นสัญญา คู่สัญญาทั้งสองตึ๊ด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 อ่าไว้เป็นสำคัญต่อหน้าพยาน นะครับโอเคลงชื่ออ่าสองคนแล้วก็พยานนะครับอ่ะผมก็ เอาข้อมูลนี้นะครับไปใส่ในตัว เอ ไอ ของเรานะครับนี่แบบฟอร์มเห็นไหม อ่าผมก็สั่งเหมือนเดิมเลยครับ โอเคไหมจากข้อมูลด้านบนให้ทำเป็นสัญญาจะขาย โดยใช้แบบฟอร์ม ตามไฟล์ที่แนบ อ่าโอเคไหม อาจจะวงเล็บนิดหนึ่งว่าเลขไทยนะบางครั้งเนี่ย บางครั้งตัวเลขอาจจะไม่เป็นเลขไทยให้ใช้เลขไทย นี่ เราก็ดูกันครับว่าผลลัพธ์ที่ได้จะเป็นอย่างไร อ่านี่มาเรียบร้อย โอเคไหมแน่นอนถ้าไม่มีบางครั้งเขาก็จะ make มาให้ก่อนนะ อ่าเดี๋ยวเราดูสาระสำคัญว่าแบบฟอร์มเนี่ยเห็นไหมครับตอนนี้แบบฟอร์มเนี่ยมาแล้วแล้วก็มาข้อหนึ่ง ข้อสองข้อสาม ข้อสี่มีสี่ข้อใช่ไหมครับนี่เลยหาคู่สัญญาฝ่ายใดเป็นสัญญาเรียบร้อยแล้วก็เพื่อเป็นหลักฐานเห็นไหมครับแล้วก็จุดๆๆไว้เป็นสำคัญต่อหน้าพยานลงชื่อสี่คน เรียบร้อยนะเพราะฉะนั้นแบบฟอร์มก็ไม่ใช่ปัญหา นะก็แนบไป โอเคไหมครับอันนี้เป็นตัวอย่างการเขียน นะครับทั้งการเขียนแบบ mark จุด อ่าแล้วก็การเขียนอีกสารพัดเลย อ่า Gemini ตอนนี้เนี่ยโอ้ทำได้สารพัดเลยนะครับ นะครับแล้วก็สามารถเครื่องมือตรงนี้มี วี โอ สามจุดหนึ่ง นะครับทำวิดีโอนะครับ Nano Banana Pro อ่าทำได้สวยงามมาก นะครับแล้วก็ทำอินโฟกราฟิกได้ทำ PowerPoint ได้นี่ นะครับ PowerPoint อ่ะผมลองดู PowerPoint นะครับอีกสักหนึ่งเรื่องแล้วก่อนจะไปโอปอเนาะ PowerPoint เนี่ยให้มาคลิกตรง Canvas นะครับ นี่สมมุติผมบอกว่าให้ทำ สไลด์ เทคนิคการใช้ prompt สิบห้า สไลด์อ่าหรือ สิบห้า หน้า โทนสีน้ำเงินขาวอ่าพวกเราใช้บ่อยนะครับ ตัวสไลด์เดี๋ยวผมจะบอกให้ว่า เอ ไอ ตัวไหนทำสไลด์ได้บ้างนะครับ แต่อาจจะไม่ได้สาธิต โอเค ระหว่างรอนะครับ เอ ไอ ที่ทำสไลด์ได้นะครับ ตอนนี้ Notebook แอล เอ็ม ไปเปิดเลยครับ ข้างในเนี่ยมันมีให้ทำสไลด์ แต่มันจะเป็นสำเร็จรูปนะครับ ไปปรับแก้ยังไม่ได้ Gemini ทำได้แบบนี้ แล้วก็ลิงก์อย่าง Google Slide โอเค นี่เขาก็มาสไลด์นะครับ เวลาเราสั่ง สิบห้า หน้าเนี่ยมันอาจจะได้เนี่ยครับ สิบสี่ สิบห้า สิบหก หน้าบางทีมันมีหน้าปกอะไรพวกนี้ What is prompt engineering อ่าอาจจะต้องบอกว่าเป็นภาษาไทยวงเล็บนะครับ เขาจะทำเป็นภาษาไทยให้เนี่ย zero shot ต่างๆ พวกนี้นะครับ เราก็สามารถส่งออกเป็นสไลด์นะดาวน์โหลด พี ดี เอฟ ตรงนี้ก็ได้ หรือส่งออกเป็นสไลด์นะครับ มันก็จะไปยัง Google Slide โอเค เดี๋ยวผมให้ดู Felo นิดนึงตัวนี้เนี่ยใครไม่ใช้เนี่ยโอ้เสียดายแทบน้ำตาไหล F E L O felo dot A I นะครับ แล้วผมก็ไม่ได้รีวิวไว้ในอินเทอร์เน็ตด้วยนะครับ แล้วก็ไม่มีใครใช้กันนะครับ นี่อ่า Felo เดี๋ยวไฮไลท์อีกทีหนึ่งอ่าก็ถามมาต่อไปได้ Felo นะครับ ถ้าต้องการอ้างอิงแบบวิชาการก็มากด Academic เขาจะอ้างอิงวิชาการให้ทำ Mind Map ได้ทำ PowerPoint สวยนะครับ มีagent ต่างๆ มี Nano Banana ด้วย อันนี้เคล็ดลับนะครับ นี่บอกพวกเราเลยนะ เฉพาะพวกเราเลย ไม่มีใครรู้ Nano Banana Pro เนี่ย ใช้แล้วดีไหม หลายท่านใช้ดีนะ แต่มันภาษาไทยยังมีผิดเพี้ยนครับอ่าลองเล่นจริงๆจะมีผิดเพี้ยน ถ้าไปเล่นบน Gemini นะ แต่ถ้าเรามาเล่น Nano Banana Pro บนเฟซบน Felo ไม่มีผิดเพี้ยนนี่นะครับ นี่ไม่มีใครทราบนะเรื่องนี้นะบอกเลยนะไม่มีใครทราบมีแต่พวกเรานะใช้ Nano Banana Pro บนนี้ข้อมูลนี่เป๊ะมาก ภาษาเป๊ะมาก โอเค เดี๋ยวเราไปอีกสักหนึ่งตัวนะครับ นั่นคือโอปอโอเคครับอ่าโอปอทุกท่านเปิดเลยครับ พิมพ์ด้านบนเลยครับ opal dot google ครับ ง่ายมากๆ นี่ opal dot google นะครับอ่าก็จะมาหน้าแรกหน้านี้ของ Opal นี่ opal dot google นะครับ พิมพ์ด้านบนนะครับ แสดงว่ามันเป็นของใครครับ opal dot google แสดงว่าเป็นของ Google และเมื่อไหร่ที่เป็นของ Google นะครับ เอ ไอ ที่เขาใช้ก็คือ Gemini อ่าเป็นแบบนั้นนะครับ โอเค มันมีบล็อกสำเร็จรูปอยู่แล้วนะครับอ่าโทษมันมี flow สำเร็จรูปนะครับ เช่น blog post writer ตัวนี้นะครับอ่ะเราไปสร้างเองดีกว่า กด create new ครับ นี่ วิธีสร้าง workflow มี สอง วิธีนะครับ ด้านบนคือเราสร้างเองนะ มี input generate output โอเคไหมครับอ่าเราก็ลากเลยครับอ่าอีกวิธีหนึ่งก่อนอ่าอีกวิธีหนึ่งก็คือบอกสาธยายบรรยายเขาว่าเราต้องการ ให้ทำอะไรนะครับ flow ประมาณไหน บอกคร่าวๆ เดี๋ยวก็จะ set up flow ให้เราเอง โอเค ไม่รอช้าครับ input ใส่ตรงนี้เลยครับ input generate อ่า output ครับ นี่เห็นไหม input สีเหลืองนะ คลิก input เนี่ยคลิกอีกก็ได้นะ ถ้าเราต้องการอีก โอเคไหมผมลบไปก่อน input generate output ลากรอไว้เลยครับ นี่จาก input นะ มีตัวลูกศรเล็กๆตรงนี้นะครับ โอเคไหมอ่า input ให้ทำอะไรนะครับ สังเกต input นะครับ เราคลิกตรง input แล้วมาเลื่อนดูด้านล่างเนี่ยเขาบอกว่ามี any ก็คือกรอกอะไรก็ได้ หรือใส่เสียงใส่ภาพ ใส่ข้อความอัปโหลด อัปโหลดไฟล์ อัปโหลดวิดีโอได้หมดเลย หรือ any ก็ได้นะคือจะแนบอะไรก็ได้ generate อ่าให้ทำอะไรเราไปดูโมเดลนะ เช่นให้คิดทั่วๆไปก็อาจจะใช้ สองจุดห้า Flash หรือ สองจุดห้า Pro ให้ถอดเทปอ่าสมมติเราแนบไฟล์ input ถอดเทปใช้ สองจุดห้า Flash โอ้โห สบายเลยครับทำรายงานคือใส่แค่ไฟล์เสียงลงไปอ่ะ output รายงานมาเบ็ดเสร็จเรียบร้อย ไม่ต้องทำอะไรเลยครับ ง่ายมากนะครับนะตอนนี้นะทำรายงานประชุมนะนาทีเดียวเสร็จ สองจุดห้า Pro ก็ฉลาดขึ้นนะครับโอเค ถ้าวางแผนอ่ะก็ใช้พวก Plan Execute Deep Research ให้ทำวิจัย Image Gen โฟร์ เป็น Text to Image เนาะ Nano Banana นี่สุดยอดนะครับทำวิดีอ่ะเรามาวาดภาพดีกว่าทำ audio ก็ได้นะทำเสียงทำวิดีโอสามแต่งเพลงได้หมดเลย ไหนเรามาเล่นตัวนี้ครับ Nano Banana นี่ Output นะครับสามารถเลือกเราดูนะครับ Output เลือกเป็น Layout ก็คืออยู่อยู่บน Canvas หน้าจอเขาอัตโนมัติทำบนเว็บเพจก็ได้นะครับบนอยู่บน Google Doc ได้ Google Slide Google Sheet ได้ หมายความว่าก็ส่งไปพวกนี้ได้ โอเคไหมอ่าไหนผมลองให้เป็นอ่าเว็บเพจอ่าใน generate ผมบอกว่าให้ทำอะไรดี เดี๋ยวผมจะอัปโหลดหน้าตาผมไป อัปโหลดรูปผมไปแล้วบอกว่าให้เปลี่ยนใบหน้าของคนในภาพ เป็นภาพสมัครงานดีกว่า สมัครงานติดบัตรนี่โอเคไหมใส่สูทสีดำเสื้อเชิ้ตสีขาวโอเคไหมอ่ะหนึ่งหน้าตรงสองยืนเอียงข้างเล็กน้อย แบ่งเป็นสองภาพนะครับโอเคไหมอ่าเดี๋ยวลองดูกันเสร็จเรียบร้อยแล้วครับแค่นี้เองนะตัวโอปอเนี่ยง่ายมากเลยนะครับโอเคเรากด preview ตรงนี้นะครับหรือกดด้านบนก็ได้นะครับด้านบนเนี่ยมันมีแอปกับ editor editor กลับมาหน้านี้นะครับหน้าที่เรา set up flow เนี่ยนะครับกดแอปอ่าแล้วก็ start ครับโอเคผมไปแนบภาพผมมาสักหนึ่งภาพอ่าเอาภาพนี้หน้าตาบึ้งๆนิดๆ นี่ก็คลิกเลยครับ ตอนนี้โอปอมาแรงมากนะครับ หลายท่านที่สนใจนะ ติดตามบน Facebook ผมก็ได้นะครับ นี่ เห็นไหมครับ อ่ากลายเป็นก็ใส่สูตรนะ โอเค อมยิ้มเล็กน้อย อ่าอันนี้ก็เป็นตัว เอ่อนาโนโทษเป็นโอปอนะครับ เราเปลี่ยนชื่อได้ตรงนี้นะครับ อ่าภาพติดบัตรโอ เคไหมก็กลับมา หน้าแรกตัวนี้เราสามารถใช้งานได้ส่งต่อให้เพื่อนได้ นะครับ ตัวนี้มาปรับแก้ ต่างๆได้นะครับ ก็สามารถใช้งานแล้วก็แชร์ให้เพื่อนได้ อีกวิธีหนึ่งนะครับอ่า เดี๋ยวเราลองที่ซับซ้อนขึ้นมาอีกหน่อย เอ ไอ บางตัวนะครับ ทุกท่านครับ เวลาเรา ใช้เนี่ยภาครัฐเนี่ยผมอยากแนะนำนะครับ พวก Perplexity อ่าหลายท่านก็ใช้อยู่แล้วใช่ไหม นะครับอ่าเดี๋ยวก่อนจะกลับมาโอปออีกรอบหนึ่งนะอยากให้ใช้พวก Perplexity หรือ Fellou นะครับ ข้อมูลเขาจะ real time นะครับ เช่นถ้าผมสั่งแบบเนี้ยอ่าเดี๋ยวผมลองกด Perplexity นะครับ ผมบอกว่าให้ระบุยุทธศาสตร์ทุกระดับที่เกี่ยวข้องกับโครงการ Big Cleaning Day ของกรมการปกครองใช่ไหมให้ระบุยุทธศาสตร์ทุกระดับ เราสังเกตนะครับพอคลิกมาปั๊บเกิดอะไรขึ้น ยุทธศาสตร์ทุกระดับก็ต้องทุกระดับถูกไหมขอ copy ไว้ก่อนเขาอ้างตั้งแต่ยุทธศาสตร์ชาติอ่ะนี่ขนาดโครงการ Big Cleaning Day นะเห็นไหมครับยุทธศาสตร์ชาติ ยี่สิบ ปีนะยุทธศาสตร์อะไร นะยุทธศาสตร์กระทรวงมหาดไทยเห็นไหมยุทธศาสตร์กรมการปกครองมีอ้างอิงด้วย อบต ส่วนท้องถิ่น เห็นไหมครับ การที่เราใช้พวก Perplexity พวกนี้หรือ Fellou นะข้อมูลมันจะ real time แล้วก็เขาจะเข้าใจบริบทไทย แต่ถ้าเราไปใช้อย่าง ChatGPT ว่าเกิดอะไรขึ้นนะ prompt เดียวกัน นี่นี่ขนาดเขา search เว็บนะ เดี๋ยวเราไปลองดูว่าเกิดอะไรขึ้นนะ วิ่งหาเว็บด้วยนะ อ่าเห็นไหมอยู่ๆก็มายุทธศาสตร์องค์ขององค์กรกรมการปกครอง นะครับ ซึ่งเราเราเราต้องการอ้างอิงนะครับ เราทราบดีนะ ของภาครัฐเองเนี่ยเราอ้างตั้งแต่ยุทธศาสตร์ชาติเป็นต้นไป โอเคไหมนะครับ เพราะฉะนั้น Perplexity ก็เป็นอีกตัวที่น่าใช้ Perplexity เนี่ยถ้าอยากได้ข้อมูลเป็นวิชาการนะครับ ก็ไปคลิกตรงนี้นะครับ ลูกโลกเนี่ยเปลี่ยนเป็น Academic แล้วปิดเว็บ ปิดเว็บเปิด Academic เนาะก็จะกลายเป็นวิชาการ นะครับอ่าเดี๋ยวเราไปลองโอปอแบบ Advanced นิดหนึ่ง ทำ flow ให้เราบ้าง นะสร้าง flow ให้เราบ้างนี่กด create new นะครับ อ่ามาใส่ตรงนี้ครับ นี่ผมมี prompt อยู่แล้ว ช่วยสร้างแอปสำหรับช่วยชาวบ้านแจ้งซ่อมปัญหาในชุมชน ให้ตัวแอปประกอบด้วยระบุไฟฟ้าถนนท่อนะเพื่อแจ้งนะ อธิบายรายละเอียดถ่ายรูปจุดที่เกิดเหตุเสียหายได้ปักหมุด จี พี เอส นะครับพอมีคนแจ้งก็ให้ ตอบกลับว่ารับเรื่องแล้ว และข้อมูลก็อยู่ในส่วนกลาง นะก็คืออยู่ในตัวอาจจะเป็น Google Sheet เราคลิกเลยครับนะต้องการอะไรก็คลิก นี่เขาก็จะทำให้เราแอป ซึ่งบอกเลยว่าหลาย ๆ แอปเนี่ยนะครับเราปรับแต่งดี ๆ เนี่ย มันใช้งานได้จริงแล้ว นะครับโอปอตอนนี้เป็นเวอร์ชัน experiment เนาะ แต่เอาเข้าจริงเนี่ยหลาย ๆ ตัวก็ใช้ได้แล้วนะครับนี่ขนาด experiment นะนี่มาแบบนี้เลยครับ อ่านะ Community Reporter นะครับนี่ก็ต้องมีอะไรบ้าง อาจจะต้องไป config บางอย่างเพิ่มเติมนะครับอ่าตัว prompt ตะกี้ผมก็ให้ไว้ในตัว พี ดี เอฟ อีกอีกไฟล์หนึ่งแล้วนะครับ โอเคครับ งั้นก็ขอให้ทุกท่านสนุกกับการใช้ชีวิต สนุกกับการใช้ AI นะครับ และผมลาไปก่อนเดี๋ยวก็ขอบคุณทุกท่านนะครับ เจอกันในโอกาสถัดไปนะครับ